เอากล้องพร้อมแล้ว
ทำความเคารพผู้ใหญ่ก่อน ครับวันนี้ นะครับเรา มีการนำเสนอนะครับสินค้าไฮเทคชนิดหนึ่งนะครับเขาเรียก ไฮแพ็คนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่นะครับ
งานแอปเปิ้ลใช่ไหม
บุตรหลานนะ
ป๋าขอตังค์ 100
ของทุกท่านนั้นก็คงจะเข้าใจดีอยู่นะครับว่าไฮแพ็คนั้นเป็นถือว่าช่วงระยะเนี้ย
ป๋า
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าจะต้อง
ป๋าเดี๋ยว ขอตังค์100ไปซื้อแอปเปิ้ลหน่อย
เป็นสิ่งที่ว่าบุตรหลานของท่านจะต้องใช้อยู่เป็นประจำนะครับวันนี้ได้นำเสนอ HiPAC รุ่นใหม่นะครับขนาดหน้าจอ 14 นิ้วนะครับ นำโดย ท่าน วันนี้ประธานจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นเอลิมาโฮเทลวิสกี้นะครับ นำเสนอ HiPAC ของเรานะครับท่านประธานก็ได้ฝากให้ผมมาประชาสัมพันธ์ถึงกับ HiPAC รุ่นใหม่หน้าจอ 14 นิ้วความกว้างครับโลโก้ของเราลูกเงาะนะครับเป็นลูกเงาะ
นี่ไหม
ลูกเงาะนี้เป็นลักษณะเหมือนดินสออย่างหนึ่งนะครับในการ
นู่นป๋าใจนู่นล้างจานนู่น
นะครับ
สแคส
สแกนในการสแกนหน้าจอนะครับสแกนหน้าจอดิจิตอล ระบบการทำงานของ
ได้เตะ
ไฮแพ็ครุ่นนี้นะครับ เอาลูกเงาะนะครับไปจิ้มที่หน้าจอเราจะปรากฏภาพที่เห็นนะครับดังกล่าวตรงนี้
ไอ้นี่สามเหลี่ยมทองคำ
เราเสร็จแล้วนะครับ ในลักษณะการทำงาน เข้า Facebook เข้าอินเทอร์เน็ต ความไวครับ
ไอ้นี่ตั้งฐาน
ถือว่าเป็นความไวที่
ไม่
อันนั้นไม่
ไวมากที่สุดนะครับนะ
ไม่เดี๋ยวผมเสียเอง
แล้วเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับนะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเดี๋ยวขอประทานอภัยนิดนึง
ไม่ครับ
เรากด <laughs> ปึ๊บหน้าจอปรากฏขึ้นเห็นไหมครับ
เคี้ยวได้เลยครับไม่ถ้ารำคาญเคี้ยวได้เลยครับ
เอ ลิมาเทวิสกี้นะครับ
เคี้ยวให้มันหมดเรื่องหมดราวไป
ไม่
ไม่ต้องแล้ว
เคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนครับมา
หัวชัวร์ครับ
ไม่ต้องแล้วเขาก็อธิบายเครื่องระบบรุ่นใหม่ นะตัวนี้นะครับสามารถถ่ายรูปได้นะครับลักษณะในการถ่ายรูป
ถ่ายยังไงครับ
เอา กล้องตั้งไว้อย่างนี้ครับไปตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็เรานำเสนอหน้าไปอย่างนี้นะครับ
จะแม่ติ๊งต้องเลย
ถ่ายตัวเองได้นะครับครับ
รักจุงเบย ไม่นะรักจุงเบย
เป็นยังไงครับในการถ่ายรูปเพื่อนสมาชิกนะครับ
แล้ว
ก็ถ่ายรอบนอกไปโลก
และ
รัศมี
ป้าเดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อน
95 องศา
น้ำแข็ง
กล้องหลังกล้องหลังครับกล้องหลังครับดูกล้องหลังครับ
ป้าผมไปน้ำแข็งผมไปเอาน้ำแข็งผมไปเอาน้ำแข็ง
กล้องหลังครับกล้องหลังครับกล้องหลัง
ก่อนจะน้ำแข็งอยู่
อ๋อ
ครับอันนี้กล้องหน้านะครับกล้องหน้า
คือคุณสมบัติเพิ่มเติมใช้นั่นได้ด้วย
นะครับ
ครับเอาน้ำแข็งก่อนเอาน้ำแข็ง
กล้องหน้านะครับ
อ๋อน้ำแข็งได้ด้วยอันนี้
อ้าว
มาพูดเล่นนะ
ก็
ถ่ายภาพสามมิติได้อะถ่ายภาพสามมิติได้จ้ะ
หากว่าเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่มีความประสงค์อยากจะได้ iPad รุ่นนี้
ไม่รู้ทำไมติ๊งต้องอย่างก็เสื่อม
ตอนนี้เรานำราคาเสนอที่
ก็ขออนุญาตลองสาธิตถ่ายรูปพี่เป็ดกล้องหน้าดูครับว่าเป็นยังไงบ้างภาพความคมชัด
1,000 ถ่ายให้ครับ ครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปพี่เป็ดนะครับขออนุญาตแป๊บเดียว
ครับครับ
อันนี้จะเป็นตัวระบบควบคุมการทำงานถ่ายกดปึ๊บ ปึ๊บ ดูไม่เป็นครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับแล้วถ่ายกล้องหลัง ปึ๊บ
<laughs> อ่า โอเค
ครับเนี่ยครับ
ครับครับคมชัดครับคมชัด
ทำท่าแล้วขึ้นโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลประสาท
อันนี้เป็นระบบของการทำงาน
ครับ
แล้ว
นะครับอันนี้สั่งตรงมาจากประเทศนอกนะครับนะ
ครับ
ไปอาทิตย์หน่อย
เอสประธานของเราอยู่แล้วเราถ่ายรูปประธานเอส ปึ๊บกล้องหลังครับ
อ่าโอเคครับชัดเจนครับ
ชัดเจน นะครับ
ครับผม
โอเคไหมครับ
ครับชัดเจนครับครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับ นำเสนอราคาครับวันนี้ 1,999 บาท เราไม่ขาย
แล้วไปกัน
1,999 บาทเราไม่ขายครับ
ขาย1,900
เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำออกมาจำหน่ายทีครับ
เดินข้ามโลกเรา
นะถ้าเพื่อนสมาชิกต้องการ สั่งจองล่วงหน้า10 ปีครับ จะได้เครื่องรุ่นนี้ขึ้นไปนะครับ10 ปีจะได้เครื่องรุ่นนี้นะครับ
สั่งที่ใครครับ
สั่งที่กับผมโฮเทลเซรนายซูลูโบโวทูเลสครับ
ครับ
ครับสั่งสายตรงเลยครับแล้วผมเอาเงินไปดองไว้
ครับ แจ้ง มีสาขาย่อยอะไรไหมครับ
มีสาขาย่อยครับนะ
ครับแจ้งสาขาย่อยครับ
สาขาใหญ่ร้านเย็นตาโฟหน้าวัดเกาะเสือ
สาขาย่อยครับ
สาขาย่อยเอลิมาโฮเทลวิสกี้ที่ไดอาน่า
ครับ
สาขาที่2หน้าวัดโคกสมานคุณ นะครับเรามีอยู่3สาขา ที่สาขาอื่นถือว่าเป็นของปลอมนะครับเป็นของปลอมนะครับ
ครับรับจองผ่านอินเทอร์เน็ตไหมครับ
รับจองผ่านอินเทอร์เน็ตครับล่วงหน้า10 ปีนะครับรับของ10 ปีข้างหน้านะครับแล้วให้ดูรูปภาพอีกสักนิดนึงว่าเป็นความชัดเจนยังไงลักษณะการใช้นะครับ
เดี๋ยวเช็คกันนะ
สแกน
ดูตอนนี้จะได้ของแถมอะไรบ้าง
ของแถมมีครับไวไฟครับ
10 คนแรก
ดูตอนนี้ได้ของแถมอะไรบ้าง
แถม Wi-Fi ครับช่วงนี้ครับถ้าจองช่วง
แต่ไม่ไปนะ
10 คนแรกนะครับ
นี้ครับ แถม Wi-Fi ครับนี่ครับ
โทรมานะครับ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยด้วย
อินเทอร์เน็ต
Wi-Fi ครับ
ไวไฟ
Wi-Fi นะครับ
Wi-Fi
ด้วยความถี่10 เมกนะครับ แถมให้ตอนนี้เลยนะครับ
Wi-Fi ครับ
สำหรับ10ท่านแรกนะครับระบบ Wi-Fi
ไปเปิดตังค์สิ
10 จุดเมกะไบต์ มีคนพลาดนะครับสำหรับ
สิบ 15 กิโลไหมครับ
10.5 กิโลครับ
โอเค
10.5 เมกะไบต์นะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่มีความประสงค์อยากจะได้ต้องรีบร้อนหน่อยนะครับนะเพราะว่า ผมต้องการเงินเอาไปใช้ค่าหนี้เขานะครับนะต้องรีบหน่อยนะครับ นะ
ครับตอนนี้เป็นหนี้ร้านคาราโอเกะอยู่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับเป็นหนี้คาราโอเกะอยู่ประมาณสัก 1,200ที่แล้วจ่ายไปแล้วเหลือร้านที่2ยังไม่ได้จ่ายทีนะครับ ถ้าต้องการ Wi-Fi ที่เร็วกว่านี้นะครับ ไฟแช็กครับ ผมยังมีอยู่เลยครับ เอายังไงก็ต้องขอแนะนำสินค้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาจบแนะนำสินค้าไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกทั้งหลายนะครับ
เอาแล้ว แล้วไม่แจ้งเบอร์โทรเหรอครับ
เอาเบอร์โทรครับ
จันตคาม
หาดใหญ่ในครับซอยจันทคารก็ใกล้กับสหศาสตร์นะ
086-696-666 ครับ
ใช่ใช่
086-696-666 ครับ
อ๋อ
ติดต่อ
ยิงเหรอครับ อ่า
พนักงานขายได้นะครับ
อ๋อน่าจะเมื่อก่อนทางทีมงานนี้ที่ว่าไปยิง
ด้วยความขอบพระคุณแล้วครับ